สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ OiL Change นะครับ แล้วก็ กุญแจขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นรูปกุญแจนะครับของ รถมอเตอร์ไซค์ Forza สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีแก้ไขนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ดับดับเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ เราจะกด info A และ info B นะครับ นี่ กดตัวนี้นะครับ พร้อมกัน พร้อมกันเสร็จแล้วแล้วก็ กดปุ่มนะครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับ แล้วมันก็จะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็กด info A กับ info B หนึ่งรอบนะครับ เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ เรามาดูครับ นี่ ตอนนี้ก็จะขึ้น OiL Change นะครับ OiL Change กับรูปกุญแจรถยนต์ เอ้ยรถ นะครับ เอากุญแจรถนะครับ อามาครับ จับ วิธีขั้นตอนนะครับ เราก็จะกดนะครับ info A และ info B นะครับ กดแช่นะครับ ชึบ กดแช่นะครับ กดแช่เสร็จแล้วนะครับ จะเปิดนะครับกุญแจ ชึบ อ่ากุญแจมันก็จะกระพริบนะครับ อ่า จากนั้นเราก็กด info A อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้คือ เมื่อกี้เป็นของ อ่า กุญแจนะครับ แล้วต่อมาเราจะมากด OiL Change นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กดแช่ไว้นะครับ อ่า กดแช่นะครับ แล้วก็กดปุ่ม start นะครับ อ่า มันจะขึ้น OiL Change นะครับ อ่า หายแล้วครับผม อ่า นี้นะครับก็จะเป็นเทคนิคนะครับ สำหรับ รถมอเตอร์ไซค์ Forza นะครับ ใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ